ห้า ข้อควรปฏิบัติ หลังฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาครับ ให้นอนหัวสูงกว่าอกนะครับ โดยใช้หมอน สอง ใบนะครับ หนุนบริเวณที่ศีรษะได้เลยนะครับ โดยที่เราจะใช้หมอนข้างนะครับ กั้นระหว่างหน้าสองข้าง ห้ามนอนตะแคงนะครับ เพราะจะทำให้ฟิลเลอร์บริเวณที่ฉีดไปเนี่ยไหลลงมาได้นะครับ สอง งดการสูบบุหรี่ เพราะในบุหรี่มีสารชนิดหนึ่งที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว อาจจะทำให้อาการบวมแดงเนี่ยหายได้ช้า และก็จะทำให้ประสิทธิภาพของฟิลเลอร์เสื่อมลงได้เร็วขึ้นด้วยครับ สาม ควรทานยาตามที่แพทย์สั่งจ่ายให้ครบจนต่อเนื่อง เพื่อช่วยลดอาการบวม และอาการป้องกันการติดเชื้อนะครับ สี่ ควรดื่มน้ำให้มากๆ วันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะครับ เพราะว่าฟิลเลอร์เป็นสารที่อุ้มน้ำ ก็จะช่วยให้ฟิลเลอร์เนี่ยฟูขึ้นได้รูปขึ้น แล้วก็จะช่วยให้ฟิลเลอร์อยู่ได้นานขึ้น และข้อสุดท้ายหลัง สาม วันนะครับ อย่าขยับใบหน้าเยอะ เพราะจะทำให้ฟิลเลอร์ที่ทำไว้เคลื่อนผิดตำแหน่งได้ครับ